ซื้ออาหารปลาก่อน
จะซื้ออาหารเม็ดหรือขนมปัง
อ่า
อันนี้เอาไปหยอดรถบ่เป็นหยังดอกข้อยมีแค่นี้แล้วก็
ครับผม มันสิบ่บาปบ่ล่ะเพิ่นว่า20เดะ
เออมันบ่เป็นหยังดอก
ฮะ
มาข้อยหยอดให้
บ่ผมย้านบาปติล่ะ
โอ้ยมาเจ้าหยิบเอาจะยากบาท
<coughs> บ่บาปบ่
บ่เป็นหยังดอกของว่างฉันมีก็อ่านหยิบโลด
ใส่ให้แหน่เด้ออีก5บาทเด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวใส่ เดี๋ยวมีสิใส่ให้อีก
โอเคครับ เดี๋ยวเราลองให้อาหารนก อาหารนกกับมือเบิ่งนะครับเนาะว่ามันสิกินบ่เนาะ ลองให้เบิ่งว่าเขาสิกินบ่นะครับ กินครับพี่น้องกินครับ เออกินอยู่ครับ ครับผมขอบคุณครับ เออกินอยู่ครับกินกับมืออยู่ ก็แสดงว่าเพิ่นก็ลึงหลายเติบอยู่นะครับเนาะ ให้ทั้งปลาทั้งนกนะครับให้ทั้งปลาทั้งนก กินกินกิน อันนี้อยู่ท่าน้ำ ท่าน้ำยานนาวานะครับ
Thank you.
<laughs> ปลาบ่ <laughs> เดี๋ยวๆ <laughs> อืม นะครับเนาะ อะ
Thank you.
ให้นักท่องเที่ยวเพิ่นเอาให้ปลานะครับเนาะ ก็โอเคครับผม โอเคครับ โอเคโอเคนะครับเนาะ <coughs> นักท่องเที่ยวก็หลายครับเพิ่นรอล่องเรือนะครับ รอล่องเรือนะครับไปวัดอรุณบ่ ล่องเรือไปวัดอรุณไปวัดพระแก้วว่าซั่นล่ะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็รถทันตะเคลื่อนที่ หนู อันนี้คือบริการยังไง บริการยังไงเอ่ย
อันนี้เป็นรถทำฟันที่มาทำฟันให้กับเด็ก
ให้กับใครนะ
ให้เณรค่ะ
ให้เด็ก
ให้เณร
ให้เณร อ๋ออ๋อโอเค รถทำฟันให้กับเณร โอเคครับผมสวัสดีครับ